มีลูกค้าทักมาทางเพจของที่ร้านนะครับว่าสอบถามข้อมูลครับว่าตัว G11 กับ G20 เนี่ยแตกต่างกันมากไหมพวกความแข็งแรงอะไรต่างๆเนี่ยมันเหมือนกันไหมสำหรับตัว G11 กับตัว G20 ความแตกต่างในเรื่องของสเปคฟังก์ชันเนี่ยมันแตกต่างกันแบบคนละด้านกันเลยนะการใช้งานเนี่ยจะคนละแบบกันเลยแต่ส่วนในเรื่องของความแข็งแรงเนี่ยจะใกล้เคียงกันถ้าเป็นตัว G11 เนี่ยจะเป็นงานระดับ Light Commercial นะงานระดับ Light Commercial ก็เป็นงานเกรดที่สามารถเริ่มต้นใช้งานในฟิตเนสได้แล้วแต่ถ้าเป็นในส่วนของตัว G20 เนี่ยจะเป็นงานระดับ Commercial Grade โดยตรงเลยก็คือเป็นงานระดับที่ใช้ในยิมแบบ 100% ได้เลยส่วนราคาเนี่ยแน่นอนมันก็ต้องต่างกันอยู่แล้วนะสองตัวนี้ราคาแตกต่างกันเยอะพอสมควรนะมาดูในส่วนของสเปคที่มันแตกต่างกันบ้างนะครับฟังก์ชันใหญ่ๆเนี่ยที่มันต่างกันเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ 3-4 จุดใหญ่ๆนะหลักๆในตัวของ2เครื่องนี้นะเริ่มตั้งแต่อันดับแรกเลยคือตัว Bar Smith ในตัว Bar Smith ของตัว G11 เนี่ยจะมีระบบ Counter Balance มาให้นะนั่นหมายถึงว่าเขามีระบบชดเชยน้ำหนักทำให้ตัวน้ำหนักของตัวบาร์เนี้ยเป็นศูนย์ข้อดีก็คือว่าระบบนี้มันทำให้ได้ความปลอดภัยสำหรับผู้ใช้งานทุกกลุ่มเลยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้เริ่มต้นใช้งานไม่มีประสบการณ์หรือมีประสบการณ์แล้วเป็นมืออาชีพแล้วนะรวมไปถึงผู้หญิงนะสำหรับการออกกำลังกายหรือว่าเด็กวัยรุ่นหรือแม้แต่ผู้สูงอายุคนทั่วไปที่ต้องการจะใช้งานเพื่อรักษามวลกล้ามเนื้อแบบปกติเนี่ยก็สามารถใช้ตัว Bar Smith ตัวนี้ได้เลยเพราะมันออกแบบมาได้ดีปลอดภัยมากโดยตัว Bar Smith เนี่ยมันจะมีตัวชดเชยน้ำหนักที่จะทำให้ตัวบาร์เนี่ยมันไร้น้ำหนักมีน้ำหนักเป็นศูนย์นะเวลาเริ่มต้นใช้งานนะมันจะง่ายมันจะควบคุมได้ง่ายเน้นความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่ง แต่ถัดมาถ้าเป็นในส่วนของ G20 เนี่ยอย่างที่บอกไปเลยว่าตัวนี้มันเป็นงานระดับที่ใช้ในยิมเป็นหลักถ้าในส่วนของงานใช้ในยิมเนี่ยตัวบาร์เนี่ยเขาก็ให้มาแบบระดับที่ในยิมใช้กันด้วยตัวบาร์ของ G20 เนี่ยให้น้ำหนักมาเต็มๆเลยก็คือ16กิโลนะเรียกง่ายว่าคุณต้องเริ่มแบกน้ำหนักที่16กิโลก่อนในการเริ่มต้นก็จะเน้นสำหรับคนที่พอมีประสบการณ์บ้างแล้วนะแล้วก็ใครที่ฝึกหนักแบบจริงจังนะสำหรับตัวบาร์พวกนี้ก็แนะนำให้มาทางตัว G20 สำหรับตัว G20 ก็จะไม่มีตัวชดเชยน้ำหนักนะเพราะว่ามันเป็นงานที่ออกแบบมาเพื่อใช้ในยิมก็จะไม่มีพวกระบบชดเชยน้ำหนักมาเหมือนพวก G11 ถัดมาในส่วนที่2นะที่มันแตกต่างกันก็จะเป็นในส่วนของงานระบบรอกโดยทั้ง2ชุดนี้เขาให้ตัวชุดน้ำหนักหรือชุด pin load เนี่ยที่ติดเครื่องมาเท่ากันเลยนะทั้ง2รุ่นนั่นก็คือน้ำหนักติดเครื่องมา2ข้างข้างละ59กิโลนะรวมทั้งหมดเป็น118กิโลแต่ที่มันต่างกันก็คือไอ้ตัวระบบรอกนี่แหละซึ่งตัวระบบรอกของ G11 เนี่ยจะได้อัตรารอกแบบ1ต่อ1ในการใช้งานนะไอ้ตัวอัตรารอกระบบแบบ1ต่อ1เนี่ยมันเป็นอัตราแบบตรงตัวง่ายๆว่าเราใช้ตัวหมุดพินเนี่ยทิ่มไปตัวเลขไหนอะตรง ชุดน้ำหนักนั้นนะมันก็จะได้น้ำหนักตัวนั้นนะมาแบบตรงตัวเลย ก็เรียกง่ายว่าเหมาะสำหรับคนที่ฝึกหนักฝึกจริงจัง อันนี้เป็น G11 ถัดมาครับตัว G20 นะก็จะได้อัตรารอกแบบ2ต่อ1เป็นอัตรารอกที่ใช้ในยิมทั่วไปเหมือนกับตัวบาร์สมิธของเขาเลยนะ โดยอัตรารอกแบบนี้เนี่ยจะเป็นอัตรารอกแบบผ่อนแรงครึ่งหนึ่งทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายนะเหมาะกับทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะแบบผู้หญิงหรือว่าคนที่แบบไม่ได้มีประสบการณ์นะและต้องการที่จะค่อยๆพัฒนากล้ามเนื้อขึ้นไปเรื่อยๆนะไม่ได้ต้องหักโหมจนเกินไป เน้นความปลอดภัยในการใช้งานเป็นหลักนะถัดมาครับในส่วนที่ 3 ที่แตกต่างกันก็จะเป็นในเรื่องของตัวฟังก์ชัน แล้วก็อุปกรณ์เสริม ในตัวของ G11 เนี่ยเป็นรุ่นพื้นฐานของ Smith Machine Functional All in One เลย ก็เรียกง่ายว่ามันจะมีอุปกรณ์เสริมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 12 ชิ้น มีเน้นหลักๆ ก็จะเป็นในส่วนของพวกตัวอุปกรณ์สำหรับเล่น free weight ตัวบาร์อะไรแบบนี้จะไม่ได้เน้นพวกฟังก์ชันอะไรพิเศษ แบบเหมือนพวก G20 นะก็จะแตกต่างกันตรงนี้ ส่วน G20 เนี่ยก็มีอุปกรณ์เสริมให้ถึงแบบ 20 กว่าชิ้นอ่ะคือเยอะมาก หลักๆของเขานะก็จะเป็นอุปกรณ์แบบคล้ายกับของตัว G11 เป็นหลักเลย เป็นอุปกรณ์ที่เน้นพวก free weight เป็นหลัก แล้วก็ได้ในส่วนของบาร์ต่างๆที่เพิ่มเข้ามานะ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบ V bar หรือว่าพวกตัว triangle ตัว bar lat pull down เนี่ยก็ยังเป็นบาร์ที่ไม่ได้เหมือนรุ่นทั่วไปด้วยนะ มันถูกออกแบบมาให้แบบใช้สำหรับตัว G20 โดยเฉพาะนะ ก็คือแบบมันจะมีตัวตะขอเกี่ยว 3 จุดเลยนะ ตรงกลางแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวา แต่ในส่วนของอุปกรณ์เสริมนะที่มันเพิ่มขึ้นมาที่ทำให้แตกต่างจากตัว G11 ใน G20 นั่นก็คือตัว Iron Arm นั่นเอง ซึ่งไอตัว Iron Arm เนี้ยมันเป็นแขนปรับองศาสร้างแนวแรงนะ ก็คือเรียกง่ายว่าใครที่ชอบเน้นงานเคเบิล G20 เนี่ยก็จะตอบโจทย์มากๆ เพราะว่ามันปรับองศาได้หลากหลายนะ ทั้งตัวทั้งแบบแนวนอนนะ แล้วก็แนวตั้งตามแนวเสาอะลงมา ก็จะเล่นได้เยอะ รวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆ ที่ถูกออกแบบมาให้ใช้กับตัว Iron Arm พวกนี้ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่มันเสริมขึ้นมาเยอะอีกต่างหากด้วยที่ทำให้มันเยอะกว่าตัว G11 นะ อย่างเช่นพวกตัว Back Support หรือว่าพวกเบาะดันหลังดันอกอะไรเงี้ย จุดยันเท้า ตัวล็อกเข่าหรือว่า weight belt อะไรแบบนี้นะครับ ก็คือมันจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้เฉพาะกับตัว G20 นะครับ ถัดมาในส่วนสุดท้ายที่เป็นจุดที่แตกต่างกัน ก็จะเป็นในส่วนของตัวโครงสร้างของเครื่องนะ ในส่วนของ G11 เนี่ยถูกออกแบบตัวเครื่องโครงสร้างให้มีขนาดที่ใหญ่แล้วก็กว้างนะ ภายในเนี่ยก็คือถือว่ากว้างใช้งานได้สะดวกคล่องตัวนะ แล้วก็ดูโล่งๆนะครับ โดยเขาให้พื้นที่หน้ากว้างมาถึง 123 เซนถือว่ากว้างแทบจะกว้างที่สุดละในบรรดา สมิทแมชชีนทั่วไปนะ ถัดมาในส่วนของตัว G20 นะ โครงสร้างของ G20 เนี่ยออกแบบมาให้มีขนาดที่กระทัดรัด compact หน่อย แต่ว่าข้อดีของโครงสร้างของเขาคือเขาออกแบบให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถเดินจากด้านหน้าทะลุไปถึงด้านหลังเลย โดยที่ไม่มีอะไรกั้นเลยนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีมากๆของตัว G20 ทีนี้ตัว ขนาดหน้ากว้างพื้นที่ใช้งานด้านหน้าเฉพาะด้านหน้ากว้างนะครับ ระหว่างเสานะ ก็คือจะมีขนาดกว้างอยู่ที่ 105 เซน ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างกันกับของตัว G11 ใครสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมหรือเข้ามาทดลองสินค้าได้นะครับ ที่ร้าน N28 Fitness หน้าร้านอยู่แถววัดสวนแก้ว นนทบุรีครับ